สวัสดีครับสวัสดี user ทุกคนนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับรหัสที่ 3 แล้วนะครับ รหัส 03 นะครับ ตัวนี้นะครับ 2 ดอก 2 จุดนะครับผม ฉายานะครับ ขาด 7 ช่องเหมือนกันนะครับเฮ้ยไม่ใช่ขาด 7 ช่อง ตัวนี้ฉายามีลั่น 4 มีระเบิดไกลเรียบร้อยแล้วนะครับผม พร้อมเล่นเหมือนกันนะครับ ได้อยู่ เรามาดูรายละเอียด ตัวละคร ดูปืนก่อนนะครับ อักนะครับ อักนี้สปอร์ต อักนี้ นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ ปืนวันนะครับ 7 วัน 3 วัน 1 วัน 1 วัน 4 วัน 7 วัน 1 วัน 1 วัน 7 วันนะครับ อักค่อนข้างจะหลายซีรีส์นะครับ น้องๆดูเลือกดูตามสะดวกนะครับ มีอยู่หลายซีรีส์นะครับผม สำหรับมืออักนะครับ เปิดเล่นกันเพลินแน่นอนไม่ต้องกลัว มาดูคิดกันบ้างครับ มาดูปืนคิดกันบ้าง G90 คิด ตัวนี้ปืนวันค่อนข้างจะแน่นนะครับ ถือว่าปืนวันค่อนข้างแน่นนะครับ หลายซีรีส์ให้เลือกสรรชอบสีไหนจัดการได้เลย user ตัวนี้นะครับ เหมาะสำหรับเอาไปทำตัวหลักนะครับ น้องๆคนไหนที่ยังไม่มีตัวหลักนะครับ สามารถเอาไปทำตัวหลักกันได้เนาะ เหมาะมากๆครับ ปืนเยอะทั้งคิดทั้งอักครับผม เปิดกันให้มันกันไปเลยครับผม ทั้งคิดทั้งอักนะครับ ไม่ต้องกลัวครับ ไม่ ปืนวันมีเล่นเป็นเดือน2เดือนแน่นอนครับสไนนะครับสไนก็หลายซีรีส์เหมือนกันครับผมลูกซองเนาะ รหัสนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ตัวละครอย่างละ3 วันนะครับ ตอนนี้นะครับ ไอเทมพร้อมลบครับผม ไอเทมพร้อมเล่นเลย น้อง สนใจนะครับ น้องๆคนไหนสนใจนะครับ รหัสนี้นะครับ ไม่แพงนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับ รหัสนี้ไม่แพงนะครับ ตัวนี้นะครับ ขายถูกๆนะครับ ขายถูกๆนะครับ ขายเพียง 1,400 wallet เท่านั้นนะครับ 1,400 wallet นะครับ 1,400 wallet 1,400 โอนนะครับ น้องๆคนไหนสนใจนะครับ ติดต่อมาได้ที่ Facebook นะครับ คอมเมนต์ใต้คลิปก็ได้ครับผม โอเคครับ เดี๋ยวไว้เจอกันรหัสหน้านะครับ